สเต็ปการสร้างบอนไซบ๊วยน้ำ
เลือกเป็นยอดนี้ครับยอดที่สมบูรณ์อวบเงี้ยครับ
ประมาณไหนครับนี่มาดูนะครับ
นี่ครับประมาณนี่ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
พอเราตัดมาแล้วเราก็จะปักเลย
นี่ครับปักก็ปัก
ปักตรงไหนก็ได้ครับมันไม่เน่าเลยครับ
ครับไม่ครับจะปักแซมกระถางที่ว่าแช่น้ำอยู่แล้วครับติดง่ายได้เลยครับ
อ๋อ ถึงได้เลยรากไม่ขาดเลยครับ
ถ้าเขาจะค่อนข้างเยอะเนี่ยครับ
โอ้มันออกมาอย่างนี้เลย
ครับ
ชำอูรากรอบสวยมากนะครับ แล้วอันนี้เพิ่งกิ่ง3 เดือนเหรอครับนี่
ใช่ครับ
กิ่งนี้3 เดือนนะครับอูเร็วมาก
สร้างให้ได้สักเขียง2เขียง3ค่อยมาทำรายละเอียดตัวกิ่
เขียง 2เขียง3ค่อยทำรายละเอียด
งหนึ่งค่อยกลับมาทำครับ
ไม่งั้นมัน
ไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันจะบวมครับเพราะไม้เขาโตไว
อ๋อเขาตัวเร็ว สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับสวัสดีครับพี่บอล
ครับ
นี่ครับวันนี้นะครับผมจะให้พี่บอลมา
สวัสดีครับ
สาธิตมา ดู step การสร้างบอนไซบ๊วยน้ำนะครับต้องบอกว่าตอนนี้บ๊วยน้ำนี้เป็น อะไรที่มาแรง
มา
ตอนนี้คือ 2-3 ปีมานี้คือ
ครับ
คนนิยมมากเลยนะครับ
บวย
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่รู้ว่า หรือเป็นที่บอลโพสต์บ่อยหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ไม่ใช่
น่าใช่ครับ
นี่ครับเนี่ยมัน ผมว่านะมันน่าจะเลี้ยงง่ายด้วยไหมครับ
ครับเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายแล้วก็แช่น้ำอย่างนี้เลย
ทำ ครับเลี้ยงง่ายทำกิ่งไว
ทำกิ่งไว
ครับอาจจะช้าหน่อยช่วงเขียงแรกครับ
ต้องเขียงเนี่ยครับแล้ว คือที่เห็นทั้งหมดนี้มันจะเริ่มมาจากกิ่งอย่างนี้
กิ่งเล็กๆครับเท่าตะเกียบครับเท่าไม้เสียบลูกชิ้นเงี้ยครับ
เท่าแต่ อ๋อ นี่ครับมาดูเราจะมาดู step แรกเลยที่ ก่อนที่จะมาเป็นสวยๆอย่างนี้นะครับ เราตัดยังไงครับที่เอาไปชำ
จะเลือกเป็นยอดนี้ครับ
ยอด
เลือกยอดที่สมบูรณ์อวบเงี้ยครับ
สมบูรณ์อวบอย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ครับแต่
แต่ว่า
เลือกอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับสีนี้จะไม่ค่อยดีครับ
ถ้ามันแก่ๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับถ้ามันติดแต่ว่ารากมันจะไม่รอบเหมือนกิ่งเล็กๆอย่างนี้ครับ
อ๋อรากไม่รอบ แต่ถ้าเป็นกิ่งอย่างนี้
ครับเขียวอมน้ำตาลเงี้ยครับ
คือติดแน่นอน
ครับ
อ๋อต้องอย่างนี้ถ้าเขียวปีนี้โอ้ยถ้าออกน้ำตาลเข้มอย่างนี้ไม่ได้
ครับเป็นยอดเล็กๆแค่ไหนก็ติดครับ
นี่ครับ นี่ครับ เราจะนี่ไหนลองเราตัดประมาณไหนครับนี่มาดูนะครับ
นี่ครับประมาณ นี่ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
คือไม่ต้องติดตาไม่ต้องอะไรเลยตรงไหนก็ได้
ไม่ต้องครับ เพราะว่าบ๊วยเขาจะข้อค่อนข้างถี่ครับ
นี่ครับพอเราตัดมาแล้วเราก็จะปักเลย
นี่ครับปักก็ปัก
ปักตรงไหนก็ได้ครับมันไม่เน่าเลยครับ
ครับไม่ครับจะปักแซมกระถางที่ว่าแช่น้ำอยู่แล้วครับติดง่าย
อ๋อคือ ปักอย่างนี้เลยเดี๋ยว
ครับปักแล้วก็บีบโคนหน่อยไม่ให้โคนไม่ให้โยก
สูตรดินเราจะถามท้ายคลิปแล้วกันนะครับคือปักอย่างนี้เลยติดมันจะ
ได้ครับ ครับ นี่ครับอันนี้กิ่งที่ร่
นะครับ
วงรากก็ออกครับ
อ๋อ นี่มันก็จะติดอย่างนี้เลย
ครับ
กิ่งร่วงตัดทิ้ง
ครับ
แล้วก็ปักไว้มันก็เกิด
ครับอันนี้กิ่งตัดเขาโดนความชื้นเขาก็ออกรากครับ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปักด้วยซ้ำนี่ครับมาดูกิ่งที่เราปักแล้วว่ามัน
ใช่ครับ ที่ปักไว้
เดี๋ยวนะครับเราจะรู้ไหมว่าต้องกี่วันกี่วัน
ดูว่ายอดเขาพุ่งดีครับอย่างเงี้ยครับ ยอดเขาเริ่มแตกจากกิ่งเดิมที่เราปักไว้
อ๋อ ครับ มัน
ถ้าอย่างเงี้ยก็ดึงได้เลยครับ
อ๋อ ดึงได้เลยรากไม่ขาดเลยครับ
ถ้าเขาจะค่อนข้างเยอะเนี่ยครับ
โอ้มันออกมาอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช้ได้ยังครับ
เนี่ยครับเราก็เอาไปจัดรากได้เลยครับรอบแรก
นี่ครับ
เดี๋ยวผมลองเขย่าน้ำให้ดูครับ
ก็จะมาจับเขย่าน้ำอย่างนี้เลย
นี่ครับ
ไหนครับรากกันโอ
จะได้รากค่อน้ข้างรอบครับประมาณเป็น10เส้นนะครับ
โหรากเยอะขนาดนี้อันนี้ชำแบบเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ กิ่งชำครับ
อ๋อ นี่ครับอันนี้คือถือว่าใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับเราก็ตัดเลือกไว้ยอดเดียวก็พอครับที่เขาสมบูรณ์
อ๋อ อ๋อนี่ก็ได้เลย แล้วเราก็
ก็ไปจัดรากปกตินะครับใช้ฐานปูน
จัดราก อ๋อ นี่ครับก็จะมี
ก็จะเป็นโซนนี้ครับที่ว่าจัดราก
นี่ครับ มาดู step ต่อไปนะครับ step ต่อไปเราก็จะเอามา จัดราก
นะครับก็จัดรากครับใส่กระถางใส่กระมังก็ได้ครับ
นี่จะเกาะหินก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ อย่างนี้ก็เกาะได้เลยครับถ้ารากเขายาวพอ
นี่ครับ
เราก็สามารถเอามาเกาะได้ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็เกาะได้
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นไม้จัดราก
นี่ครับเรามาจัดอย่างนี้เลยอย่างนี้นานไหมครับ
อันนี้ไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีครับ
อ๋อพอเราได้อย่างนี้แล้ว
เราก็จะมา
พวกนี้
ก็ดูว่าเราจะเล่นขนาดไหนเราก็ตัดเขียงครับ
อ๋อนี่ นี่อันนี้ชัดเจนดี นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือจัดรากไว้แล้ว พวกนี้ครับ
ใช่ครับ
คือเริ่มจากอย่างที่ทำมาทั้งนั้นเลยแล้วก็
ครับแต่ ระหว่างช่วงจัดรากไปจนถึงปลาจะเขียงเนี่ยจะนานหน่อยครับ
อ๋อพวกนี้คือรออย่างเดียว
ใช่เขาจะสูงอย่างเดียวครับจะไม่ค่อยใหญ่
อ๋อนี่ครับ
นะครับ
พวก โอ้นี่ครับ
อันนี้เป็นกิ่งชำครับ
อ๋อกิ่งชำโอ้รากรอบสวยมากนะครับ นี่ครับโอ้รากดีเลยนะ นี่มันง่ายขนาดนี้เลย หลังจากที่เรา ทิ้งจนรอจนได้ขนาด
ได้ขนาด ครับ
นี่ครับ
ก็จะตัดเขียงอย่างนี้ครับ
นี่
ชุดนี้จะเป็นประมาณ2 ปีครึ่งครับอย่างนี้ครับ
ชุดนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม้นี่ครับที่จัดรากไว้
อ๋อนี่ครับ
จากกิ่งชำครับ
อ๋อนี่2 ปีครึ่ง
ครับ
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
นี่ครับ จะเกาะหินก็ได้ครับ
อ๋อนู่นครับนู่นอันนี้ก็ จะก่อหินอย่างนี้ก็ได้ พวกนี้คือ
นี่ครับตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นไม้จากกิ่งชำทั้งหมดเลยครับ
กิ่งชำทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ นี่พอได้ขนาดปุ๊บ
เราก็ตัดเขียงครับ
เราก็จะเล่นแล้วแล้วก็จะไปเขียง
จะเป็นอย่างต้นนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ที่เพิ่งตัดเขียงไปครับ
นี่ครับ นี่เราก็จะตัดเขียงอย่างนี้นะครับ
นี่ครับ
นี่คือไม้อย่างอื่นก็ทำอย่างนี้เหมือนกันสเต็ปเดียวกันหมด
ใช่ครับ
นี่ครับต้นนี้ก็ตัดเขียงแล้วนะครับ
ตัดเขียง ก็อยู่ที่จะเล่น
อันนี้เพิ่งเขียงไปเหรอครับ
ทรงไหนใช่ครับเพิ่งเขียงไปเมื่อ น่าจะ3 เดือนก่อนครับก็
โอ้แล้วอันนี้เพิ่งกิ่ง3 เดือนเหรอครับนี่
ใช่ครับ
กิ่งนี้3 เดือนนะครับโอ้เร็วมาก
แต่บ๊วยนี่สร้างต้องสร้างให้ได้สักเขียง2เขียง3ค่อยมาทำรายละเอียดตัวกิ่ง
เขียง 2เขียง3ค่อยทำรายละเอียด
หนึ่งค่อยกลับมาทำครับ
ไม่งั้นมัน
ไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันจะบวมครับเพราะไม้เขาโตไว
อ๋อเขาตัวเร็ว
ตัวกิ่งรายละเอียดจะโตไว
คือเขียง2 เขียง3ค่อย
กลับมาทำรายละเอียดครับ
กลับมาทำรายละเอียด
นี่ครับอันนี้
คือประมาณนี้
ครับอันนี้คือเขียงนี้แล้วเพิ่งมาทำรายละเอียดเมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็จะได้รายละเอียดครบ
โอ้นี่ครับคืออันนี้จัดรากได้ขนาดปุ๊บแล้วก็เอามาเขียง
ไว ครับ
โอ้อันนี้จะอมแล้วนะครับ
ครับ
มีเทคนิคไหมครับยังไงให้มัน
ก็ทายาปิดเทปฟอยล์ครับ
อ๋อทายาเสร็จก็ปิดเทปฟอยล์
ครับ
นี่ครับเทปฟอยล์ก็คือพวกการสังกะสีรั่วพวกนี้ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นี่ครับ
แผลเขาจะเดินไวครับ
อันนี้ก็ พอเรานี่ก็เป็น step ที่แบบคือได้ step นี้ก็ถือว่าใกล้แล้ว นี่ครับ ได้ทุกอย่างเลยครับก่อหินฝั่งนี้ต้องเลี้ยงดูยังไงครับก็คือ
ก็ ของที่นี่จะเป็นแช่น้ำครับ
แช่น้ำเลย
ก็คือ ช่วงเปลี่ยนดินให้งดไว้ก่อนสัก15 วัน 20 วันครับเราค่อยเอามาแช่ให้รดน้ำปกติไปก่อน
นี่ครับ
แล้วก็ตั้งกลางแดดจัดๆเงี้ยครับ
แดดจัดๆเลย ดูครับ
ถ้าเขาสมบูรณ์ยอดเขาจะออกแดงๆครับ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก
อ๋อยอดแดงๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับยอดเขาจะแดง
พอเราตัดทดเสร็จนะครับได้รายละเอียดอย่างนี้แล้วก็สร้าง
ครับ
แล้วมันก็จะ มาเป็นแบบ จบแบบนี้สวยๆอย่างนี้ เบ็ดเสร็จก็ประมาณกี่ปีครับพี่วัน
ประมาณถ้าอย่างไวเลยครับไซส์เล็กๆก็2 ปีครึ่งครับ
ไซส์เล็กๆ 2 ปีครึ่ง
2 ปีอย่างนี้อาจจะ3 ปีครับ
3 ปีอุ้ยแต่ว่าเลี้ยงต่อก็ประมาณ2ปี
3ปี ครับ ครับเลี้ยงต่อประมาณ2 ปี2 ปีครึ่งครับช่วงทำพุ่มเนี่ยจะไว
ช่วงทำพุ่มก็หลักปี
ครับ
อ๋อ
อันนี้ถึงตัดตัวรายละเอียดแล้วกิ่งเขาก็จะโตได้อีกนะครับเขาจะไม่ได้แบบว่าเล็กอยู่แค่นั้น
อ๋อคือถึงเราตัดมันก็จะโต
ใช่ครับ
อ๋อบ๊วยน้ำมันเป็นอย่างนี้เนาะ คือไม่ใช่มันจะหยุดโต
ครับต้องตัดเผื่อไว้สักหน่อย
เนี่ยถ้ามันพุ่งอย่างนี้เราก็ตัดออก
ครับ
แล้วมีเทคนิคอีกไหมครับคือเราให้ปุ๋ยให้ยายังไง
ปุ๋ยก็เป็น ปุ๋ยทั่วไปเลยครับแต่ใส่ผมจะใส่ไปในน้ำ
ใส่ในน้ำเลยหยอดในน้ำเลย
ครับให้ใส่น้อยๆหน่อยเพราะว่าใบเขาจะไหม้
อ๋อปุ๋ย
16 ก็ได้ครับ
สูตร 16
เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ครับ
อ๋อ ปุ๋ยคอกก็ได้ก็ฉีดพ่นยา
ครับ
นี่ครับ โอ้นี่ครับก็ มันก็ ถ้าพูดโดยรวมมันก็ไม่ยากนะครับเท่าที่เราฟังมันก็ไม่ยากแต่เราจะก็ต้องมาศึกษาเรื่องการทำรายละเอียดิกิ่ง
ครับ ต้องดูน สัยเขาสักหน่อยครับ
อ๋อนี่ นี่ครับ โคนใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นนะครับแล้ว สุดท้ายนะครับสูตรดินใช้อะไรครับพี่บอล
ดินจะเป็นใบก้ามปูหมักครับผสมมะพร้าวสับ
ดินใบก้ามปูหมัก
ครับผสมมะพร้าวสับ
คือหมักแล้วใช่ไหมครับผสมมะพร้าวสับเล็ก
ใช่ครับ เลือกที่เป็นใบดำๆย่อยๆครับแล้วก็มะพร้าวสับ
แค่นั้นเลยเหรอครับสองอย่าง
แค่นั้นครับ ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
ครับ
อ๋อนี่ครับ นี่ก็เป็น วิธีนะครับการ สร้างบ๊วยน้ำนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอันนี้ก็ถามจากผู้ ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญในระดับ หนึ่งเลยนะครับต่อไปก็น่าจะเป็น อาจจะเป็น สุดยอดอีกคนหนึ่งของเมืองไทยนะ <laughs> เราต้องติดตามนะครับพี่บอลนะครับราชบุรีโอเคครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่บอลมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ ไปครับ ครับ